นี่ครับ หลักเขตของที่ดินหน้าวัดเวฬุวันท่าตะเคียนนะครับ หลักใต้ อยู่กึ่งกลางต้นยาง ติดกับรั้ววัดเลยครับ นี่ครับ หลักใต้อยู่กึ่งกลางต้นยาง ติดกับรั้ววัดเลย หลักด้านใต้หลังสุด นะครับ หลักด้านใต้หลังสุด ติดกับกำแพงวัด เวฬุวัน นะฮะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางต้นยาง ซึ่งต้นยางก็อยู่ใน เขตรั้ววัดนะครับ นี่หลักหินครับ ถ่ายเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2558 โดยดาบนิยมนุ่มจันทร์ครับ นี่คือหลักฐาน จะบันทึกไว้ อีกนานแสนนานชั่วลูกชั่วหลาน นี่นะครับ นี่เป็นหลักเขตด้านหลัง ทิศใต้ ส่วนด้านเหนือ คงจะต้องเป็นวันหน้าละครับ แค่นี้นะครับ